สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Typical Color ทู Yeah very good มันเป็นเกมแบบ เกมดีเด่นประจำ ประจำดีเด่น very good มาเราต้องรอโหลดแมปก่อน เกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมแนวสองทีมแบ่งฝ่ายยิงกัน ซึ่งเราจะเลือกทีม red แล้วเราก็จะเป็นเออ scout มา คุณอาจจะเคยรู้จักเกมนี้หรือว่าไม่เคยเล่น ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ scout ที่จริงมันต้องเป็นแบบเออปืน ที่จริงมันต้องเป็นแบบเออที่อันนั้นเฉยๆแต่อันนี้ skin ครับ skin scout อุ้ย มา วู้ scout สามารถกระโดดได้สองครั้งแล้วก็มีความรวดเร็วแต่ว่าเปราะบางครับ เน้นรวดรวดเร็วอย่างเดียว แป้งแป้ง ส่วนตัวนี้จะตัวใหญ่แต่ว่าเดินช้าครับ ปืนกลนั้นเป็นปืนหนักครับ โอเค อันนี้คือโหมดที่แบบต้องรักษาชีวิตนะ เมื่อกี้ผมเอาของไปเล่นแล้วนะ โอ้ spy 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 นี่ถ้าเกิดจิ้มหลังเราได้นี่คือจบแล้วครับ spy ชนะเลยถ้าเกิดเขาจิ้มหลังเราได้ โอเคเราแตก ถ้าเกิด spy จิ้มหลังเราได้คือเราตาย <laughs> ว่า respawn มา ไป โอ้โอ้ยตก ไม่ เราจะไม่ตกไอ้แหะ สุดท้ายก็ตก เดี๋ยว ของ มีของอย่างอื่นไหมอ่ะ เออ เดี๋ยว ผมเป็น อะไรดี ส่วนใหญ่คนจะไม่ชอบ sniper นะ แต่ผมเป็น sniper ให้ดู มา เราจะเป็น sniper สายซุ่ม ปึ๊ดจืดจืดชาร์จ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 แล้วก็ ครับ มา แล้วก็ยิงหัวไป ไม่โดน ไม่โดน ครับ ยิงหัว แตก ยิงหัว แตก มา ดักต่อครับ โอเค ต้องดักต่อไปครับ หวังว่าจะมีคนมาครับ มา เราเจอละเหยื่อรายต่อไปของเรา เป็นมือสไนก็อย่างนี้แหละ มา โอ้ย ผมว่ามือสไนไม่เล่นไม่สนุกเลย ผมต้องเปลี่ยน เปลี่ยนอาชีพหน่อย เปลี่ยนอาชีพเป็น เอ่อ อะไรดี เป็น นี่ก็แล้วกัน คนก็ไม่ค่อยชอบตัวนี้เหมือนกันนะ ตัวยิงระเบิด bomber แป้ว แป้ว นะ มา ปุ่ม แป้ว เออ ไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เวลาเขาหมด ถ้าเกิดเวลาเขาหมดนี่ เออ เราไม่สามารถชนะเขาได้เลยนะเนี่ย โอเค เอาฮิวมาดีกว่า เราจะต้องทำการยิงไอ้นี่ ปิ้ว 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 โอ้โห หมอวะ หมอไว้ใช้ฮิวไม่ใช่ไว้ใช้อันนั้นนะครับ โอเค สเกล สเกล เป็นสเกล สเกล มา ทีนี้แหละ ปลุกพลังสเกลในตัวออกมา ฮึบ ทุบดิ ไอ้นี่มี ไอ้นี่ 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 เอ้ย เฮ้ย ทุบแม่ง ปลุกพลังสเกลในตัว ฮู้ โอ้โหยา ใช่ใช่ใช่ตัวนั้นแหละ ตัวนั้น สู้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  เราต้องปลุกพลังหมอ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครเป็นหมอเอาไว้ฮิวเลย โอ้ my god เรากำลังจะแพ้แล้วเพื่อน เอ้ย จิ้ม โอ้ เหลือเวลาแค่ยี่สิบเจ็ด เอง เร็ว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 เลย ว่าแต่ตัวแท้ง มามามา พี่เบิ้ง พี่เบิ้ม หมอต้องลุยเองแล้วว่ะ พี่เบิ้มเราไม่ออกทำงาน เฮ้ย มาแล้ว ตัวมาทำงานแล้วเว้ย งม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 ไอ้เฮ้ เออ ทำไมกันนะ ดูดิมีคนแอบด้วย สปายแอบอะ โหลด map เลย ผมเลือกแบบนี้ ผมเอา map นี้ ผมเลือก map นี้ก็ผมมันลากแบบนี้ฮ่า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 สกอร์แล้วตรงนี้นี่มันดีสุด ผมลองลงมาจากเขาเพราะเขาเวลสามสิบเก้าเขาเวลสามสิบเก้าเขาก็ไม่เป็นอะไร เพราะว่าผมนั้นเก่งที่สุดยังไงล่ะล่ะฮ่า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 ครั้งนี้แหละผมจะรีบเป็น engineer ปุ้ม engineer ฮึบมาผมรู้วิธีในการใช้ engineer ที่ถูกต้อง ต้องวางไว้แถวๆหน้าฐานครับ แต่ก็ไม่เชิงในฐานเลยครับ เอิ่มสอง เดี๋ยว มา เราก็ต้องวางไว้แถวๆหน้าฐานครับเฮ้ย โอ้ my god กด Q เผื่อออก อ๋อ กด Q เพื่อออก โอ้โห เขาออกไปไงวะ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะที่เขาจะอันนี้เป็นโหมดดันครับ dungeon มาถ้าเขาจะรักเขากำลังรักโอ้ยเปลี่ยนตัวดีกว่า เป็น scout ดีกว่า โหมดนี้ไม่เหมาะกับเอ่อ engineer ถ้าเกิดจะเหมาะก็ต้องอยู่กับอันนั้นครับโอ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาทำก่อนตึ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 นโอ้โห มา เราจะต้องไป spy ครับ ไปแปะเครื่องเขาครับให้ได้มาทำตัวให้เป็น spy ตึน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 เดี๋ยวเดี๋ยวครับ spy ครับปุ๊บแปะดิวะทำไมแปะไม่ได้ทำไมแปะไม่ได้วะไหนวะอ๋อไม่ใช่อีนี่เราต้องใช้อีนี่ ก็ถูกแล้วนี่ปึ๊บไปไปมา <laughs> มันรู้ได้ไงอ่ะ โอ้ยอุตส่าห์เงียบ โอ้ย ลองหนไปก่อนเลย อย่าลืมล่องหนมาทางนี้ก่อน ฮึบ โอเค ทำการจิ้มไปด้านหลังนะครับ โอ้โหย ลืมปลอมตัวสินะ ไม่น่าเลย น่าจะปลอมตัวเป็นนี่ โอเค เราเป็น เออ เป็นหน่วย โซเจอร์ โอเค มาเพื่อนมา เฮ้ย พังเข้าไป <laughs> เล่น spy ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับเนี่ย เราก็ทำกะ ทำลายสถานทัพ โอเค เราเป็น snipe ปะ เดี๋ยวตัวอื่นได้ไหม Engineer โอเคได้อยู่ ล่องหนไปกันเลย โอเค ปล่อยล่องหนก่อน เก็บนาฬิกาใหม่แล้วก็ไปล่องหนต่อ โอเค ฮึบ ล่องหน ฮึบ ปล่อยล่องหน ฮึบ ล่องหน ปล่อยล่องหน โอเคมา ก็ทำการแปะให้หมดครับ โอเค โอ้ เดี๋ยวเรารีบแปะ โอ้ my god เฮ้ย น่าจะแปะไว้ก่อนนะ เพื่อนต้องสู้ๆนะ ถ้าเกิดเราไปไม่ถึงจุดหมายแล้วเราจะไม่รอด spy ที่เป็น spy ครับ เฮ้ย อะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ตุกพังให้หมดเลย พังให้หมด พังให้หมด โจ้ โอเค โอเค ตอนนี้เราได้เวลาเพิ่มแล้ว อืม ไอ้หนูก็เท่ดีนี่ โซเยอร์ โซเยอร์ ทันชงชงเยงเยง ปึ๊บโอ เคตัวโอ้ย ไม่เนียนล่ะ ถ้าเกิดไม่เนียนผมไม่เอาทีมนี้ก็ได้นะ เฮ้ยเป็นตัวอื่นก็ได้ เฮ้ย อะ มันต้องมีหน่วยแบบนี้บ้าง มา เย้ ไอ้แหละ ผมว่าผมต้องเป็นไอ้สไนหน่อย ผมเป็น spy เหมือนเดิมนี่แหละผมว่าดีสุดแล้ว มา โอเค โอเคเก็บนาฬิกาแป๊บนึง มันเฉาะไม่ได้ โอ้เราเฉาะไม่ได้เราเฉาะไม่ได้ไปไปเปลี่ยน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  เอานาฬิกาออกก่อน มา มา เอาดิวะอุ๊ย ไม่รอดไม่รอดไม่รอด โอ้โหมันสั่นตุ๊ดตา อืม เป็นเหมือนเดิมดีกว่า มา มา มาทีนี้แหละ เอ้ย แตกแตกตาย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 หมด ตายหมด ฮ่า เจ้าไม่รอดหรอกเอ้ย เอ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ย ตายไปซะ มาสิมาสิ โอ้โหโดนแล้วหมอโดนหมอโดนมาไม่เป็นไร โอ้ยไม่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 โอ้โห ผมแอบหลังนี่ก่อนเลย มันยิงมาอย่างแรงเลย หลบครับ เราต้องผลักไปเรื่อยๆผลักไปเรื่อยๆ แล้วเราจะได้รับชัยชนะ เฮ้ยจ้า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  แตก มาเฮ้ย อืม เอามันเอามัน อย่าให้มันรอด ใช้แบบไม่ต้องเปลืองลูกกระสุนครับปูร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 ู โอ้ยอย่าให้มันรอด อะไร โอ้ย ไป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 โอ้โหหลบก่อน มา โอ้โหยิงกัดจะจะกินเบอร์เกอร์เท่ๆซะหน่อย เฮ้ยไม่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  ผมไม่น่ากะไปกินเบอร์เกอร์เท่ๆเลย โอ้ยเกือบชนะอยู่แล้ว เราต้องรีบ ไม่ไม่เราจะต้อง speedrun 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 ไปเร็วๆ scout ต้องไป scout ต้องไป scout scout เนี่ยมันจะสามารถทำให้ อันนั้นมันเร็วขึ้นคูณสองเพราะมันตัวมันเร็วไงโอเคนะ ต้องไป scout ต้องไป scout ต้องรอด ต้องได้เว้ย yes จีนชนะวู้โดด จี จีเพื่อน จี จี โอเคเราชนะแล้ว เกมนี้สนุกนะผมเคยชอบเล่นเดี๋ยวเล่นอีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยว เออ เล่นอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็คลิปนี้ก็จะจบเพราะว่าผมว่าคลิปนี้น่าจะนานอยู่นะเนี่ยอืม อืม โอเค มา ฝี แน่นอนแล้วผมเป็นทีมแดงเฮ้ยไม่เอาอ่ะทีมแดงเอ้ยทีมแดงก็ได้นะแต่ว่าเอ้ย เป็น engineer นี่แหละมา ชิวออกก่อน เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคลับประจำตระกูลให้ฟังว่า เทคนิคของผมมันเป็นมันคืออะไรกัน ทำไมถึงได้เก่งขนาดนี้อึ๊บ คือเราเนี่ยจะต้องสร้างหน้าฐานไว้เลยครับ ป้อมปืนเนี่ยเราสามารถสร้างหน้าฐานเอาไว้เลยเอ้ย เอ้ย สร้างป้อมปืนหน้าฐานไว้เลยครับโป้มแล้วก็ให้มันเป็นแบบ สามดาวได้เลยนะนี่ ฮึบ เฮ้ย ฮึบมากระชับ กระชับ มาทีนี้ เราก็แค่เก็บไอเนี่ยเข้ากระเป๋าเราเว้ย เสร็จแล้วพอเกิดเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเราก็แค่หยิบมันออกมาแล้วก็เอาไปใส่ มาเนี่ยแผนผมฉลาดที่สุดละ ก่อนอื่นเลยผมจะต้องวางอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน โอ๊ย มันมีสปายอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเดี๋ยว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 ผมว่าผมต้องอันนี้นิดนึงว่ะฮึบเดี๋ยวเราจะทำการ เอ่อ เอ้ย ใครมันตีผมวะเนี่ย เดี๋ยว อ๋อ เหล็กเราไม่พอ โอเค เหล็กไม่พอใช่ไหม ได้ เหล็กไม่พอ อะไร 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 อะไรคุณ อยากโดนประแจฟาดไปล่ะ โอเค เฮ้ย อย่างนี้ก็ดีเลย ผมจะได้ เอิ่มเอ้ย อือหือ ตกใจหมด สี่ สร้างก่อน ฮึบ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องสร้างเป็น เอ่อ อันนี้หน้าฐานเราเลย ที่วาร์ป หน้าฐาน โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องสร้างเป็นไอ้นี่ อะไรนะ เขาเรียกว่าเป็น เอ่อ ที่ฮิว ใช่ เออ เก็บเหล็ก แล้วเราก็แค่ทำไปเรื่อยๆครับ ตีไป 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 เย่ เฮ้ย อย่า เฮ้ย เลเวลสองละ ไม่พอ เราต้องเลเวล โอเค ตอนนี้เหมือนเราจะนำว่ะ อืม ดีมาก แล้วก็ทำการเคลื่อนย้ายอันนี้ เอาไปไว้ที่ที่ดีกว่าเดิม ที่ที่มั่งคั่ง โอ้ my god เออไม่เป็นไรผมสร้างได้เพราะผมมีอันนี้แล้ว สร้างแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ เอาเหล็กมาสิ รีบเอาเหล็กมาด่วนเลยนะ เฮ้ยตกกลับเข้าไปได้ไหม โอ้ my god ผมรีบทำให้มันได้ก่อนดีกว่า กระสุน เอ้ย เอามา ผมจะต้องใช้ ของมันต้องใช้เพื่อน โอ้ my god เราควรวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย เอ้ย มามามา เอ้ย นี่ เอาประแจฟาดมันเลย อ่ะ จืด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 ขอพลเหล็ก แล้วก็ทำการตุบ ฟาดประแจเขา เอ้ย เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว เราจะไม่ได้แล้ว ปิดหน่วยคอมมานโดฝั่งนี้กันได้แล้วครับ เฮ้ย ทุบ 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 เรียบร้อย เฮ้ย ทีนี้แหละ โป้ง โป้ง โอ้ย มา มาดิ ใครจะมาก็มา ตัวมีป้อมอ่ะ เรารีบพังมัน โอ้ย อื้อหือ โอ้โห มันทำลายป้อมผม สดชื่น เหมือนน้ำอัดลมเลย สดชื่นเว้ย สดชื่นยิ่งกว่าน้ำอัดลมก็เครื่องดื่มนี่แหละ เย้ เราชนะ อู้ นั้นผมว่า คลิปนี้เราอัดนานแล้วนะ เราควรจากลากันได้แล้ว เย้ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วย แล้วก็ขอบคุณด้วยนะ ที่กดหา วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย